สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงชะตาเดือนธันวาคม 2568 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ กับอาจารย์ตั๋งดวงปังสิบทิศลัคนาราศีตุลโหสิ้นเดือน สิ้นปี รวยด้วยโชคเทวฤทธิ์นี่โชคเทวฤทธิ์ก็คือโชคที่ดลบันดาลจากเทวดา เรียกว่า คาดไม่ถึง โชคที่สร้างจากตัวเองเนี่ยมันคำนวณได้ว่าเรามีความสามารถเท่าไหร่ เราทำได้เท่าไหร่ แต่โชคที่เทวดาให้เนี่ย แม่มันบอกไม่ได้จริงๆว่ามัน เอาเป็นว่าเยอะแล้วกันนะเรามาดูกันว่าเดือนนี้มีดีอะไรทำไมถึงได้ทำนายแบบนี้นะครับก่อนอื่นกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพลย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ ลัคนาราศีตุลครับดวงชะตาเดือนธันวาคม 2568 นี่ตำแหน่งดาวเข้าสู่มุมเกณฑ์ของโชคเทวฤทธิ์ สมบูรณ์ นะสมบูรณ์พร้อม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทีละดวงทีละดาว ได้โชคเทวฤทธิ์ถึง4คู่เลยทีเดียวนะคะอ่ะไปกันเลยนะครับ เริ่มที่ดาวพระอังคารครับดาวพระอังคารเนี่ยคือดาวการเงินเห็นไหม นี่คือบ้านของดาวอังคารก็คือราศีพิจิก ซึ่งเป็นภพที่2นับจากลัคนาของท่าน ภพนี้เราเรียกว่าภพกระดุมพระภพแห่งเงินทอง ฉะนั้น ดาวที่ครองราศีก็คือตัวเงินทองของคุณนั่นเองนั่นก็คือดาวพระอังคาร ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมครับฉะนั้นเงินของชาวลัคนาราศีตุลก็เป็นไง ลมมาไว ไปไว <laughs> นะจริงไหม ดาวอังคารนอกจากนั้นยังเป็นดาวความรักคู่ครองซะด้วยดาวคู่ปัตตนินะก็ถือว่าเป็นดาวดีทั้งสองเรือน สำหรับชาวลัคนาราศีตุลและดาวอังคารเองก็เป็นดาวคู่มิตร กับดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณด้วยฉะนั้นก็ถือเป็นดาวที่ค่อนข้างดีและสวยสำหรับดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลนะเงินทองกับคู่ครองอ่ะ สำคัญไหมสำคัญ ดาวอังคารนั้นยกย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูวันที่6ธันวาคมครับ โยกหน้าดวงชะตาก็ถือว่าดาวการเงินเดินหน้าใช้คำนี้นะ ที่ผ่านมาดาวการเงินอยู่เป็นเกษตรยั้งยืนยงเนี่ยก็ถือว่าจังหวะดีสวยงาม เกษตรแปลว่ามั่นคง ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีธนูก็คือมันเดินหน้าไปแล้วเท่ากับการเงินเดินหน้า แล้วดาวอังคารที่อยู่ในราศีธนูก็ไม่ได้น่าเกลียดแต่อย่างใดเพราะได้ตำแหน่งถึงอุจจาวิราช อุจจวิราชราชโชคฉโลกฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ชัดเจนและดูดี ดาวอังคารครับอยู่ในราศีธนูเข้าบ้านดาวพฤหัสก็สวยงามโยกหน้าดวงชะตาการเงินเดินหน้าเดินหน้าไปหาอะไรไปหาโอกาส ไปหาสังคมไปหาเพื่อนฝูง มีเกณฑ์การเริ่มที่จะลงทุน สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ การเงินเดินหน้านี่ก็คือว่าสวยงามแล้วแหละใช้ได้นะครับและอุจจวิราชก็อย่างที่บอกอ่ะมันเป็นตำแหน่งที่ดีเป็นตำแหน่งที่ เขาเรียกว่ามีโชค นะมีโชค คือเกษตรเนี่ยมั่นคง คือได้แน่ๆได้เรื่อยๆ แต่อุจจวิราชเนี่ยก็คือมีโชคแบบมันเข้ามาเยอะเป็นพิเศษ และที่ดีก็คือมันเดินหน้าไง พอมันเดินหน้านี่ก็ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะครับมีโอกาสดี ที่จะได้เงินเยอะขึ้นจากปกติที่เขาเรียกว่ามีความมั่นคงอยู่แล้ว นี่คือดาวอังคารดวงแรกก็เข้าสู่จุดดีเข้าสู่จุดสวยงาม ถัดไปดวงที่2ครับคือดาวพระพุธครับ7 ธันวาวันเดียวเองนะ ดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนการเงินนี่ไปเจอกับดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณชาวลัคนาราศีตุลมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศสุภะคือความเจริญรุ่งเรืองวินาศแปลว่าคาดไม่ถึงหรือภายหลังเบื้องหลัง ความเจริญรุ่งเรืองเข้าสู่เรือนการเงินก็แปลว่าการเงินเป็นไง เจริญรุ่งเรืองแล้วก็มาแบบคาดไม่ถึงด้วยเพราะเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วย ทีเนี้ยคำว่าวินาศเนี่ยมัน50-50ดีก็ได้ร้ายก็ได้ คำว่าร้ายคืออะไรวินาศก็แปลว่าหายไป พินาศเข้าใจไหม แต่ต้องดูตำแหน่งว่าดาวพุธเนี่ยเขาได้ดีไหม ถ้าได้ตำแหน่งดีไอ้ความวินาศมันก็ไม่เสียหายครับคำว่าวินาศจะกลับกลายเป็นว่ามาแบบไม่ทันตั้งตัวมาแบบคาดไม่ถึง ทีนี้ดีไม่ดีล่ะดาวพุธถ้ามาอยู่ในราศีพิจิกก็ต้องบอกว่าดีครับ เพราะดาวพุธนั้นเป็นดาวเจ้าเขาเรียกว่าเป็นดาวธาตุน้ำ ดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำ ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำเนี่ยคู่ธาตุกัน ดาวประจำตัวกับดาวพุธเนี่ย เห็นไหม ศุกร์พุธคู่ธาตุน้ำพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมาเสพสมจนสมสาร <laughs> มันไม่ใช่เรื่องนั้นเรื่องเดียว คือธาตุน้ำหมายความเรื่องของความสบายอกสบายใจครับ ใช้คำว่าแบบมีความสุข ทีนี้ ความสุข มันก็ ตีความไปได้หลายแบบ ทั้งสุขทั้งเรื่องของเงินทองข้าวของเครื่องใช้ แล้วก็สุขทั้งด้านเรื่องของ ความรักเรื่องของเพศสัมพันธ์ เข้าใจไหมมันได้หมด กิเลสทั้งหลายเนี่ยคือดาวศุกร์ ยิ่งพอดาวพุธเข้ามามันก็ส่งเสริมกันเพราะมันเป็นคู่ธาตุน้ำกัน น้ำคือความร่มเย็น น้ำคือความสบายใจ น้ำก็คือน้ำใจอ่ะ ความรื่นรม เข้าใจไหม เวลาเราไปเที่ยวเราต้องไปเที่ยวแถวไหน แถวที่มันมีน้ำขึ้นภูเขาก็ต้องไปอยากจะไปเจอน้ำตก ไปทะเลนี่ก็น้ำเห็นไหม อยากไปเจออากาศเย็นๆหนาวๆอยากเห็นหิมะก็น้ำเช่นเดียวกันเห็นไหมมันคือความสบายอกสบายใจ ต่อให้เข้าป่า ไม่มีน้ำไม่มีอะไรความชุ่มชื้นความร่มเย็นของป่าก็หมายถึงธาตุน้ำ เห็นไหมฉะนั้นมนุษย์ จึงเขาเรียกว่าขาดธาตุน้ำไม่ได้ ทีนี้นอกจากดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยราศีพิจิกยังเป็นราศีธาตุน้ำด้วย ฉะนั้นดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในราศีธาตุน้ำมันกลายเป็นคู่อสีติธาตุนั่นหมายความว่าธาตุน้ำให้คุณสูงส่ง ก็ตัวคุณ แล้วก็ดาวพุธก็คือดาวเจริญรุ่งเรืองเห็นไหม แล้วอยู่กับดาวอาทิตย์ดาวลาภะลาภผลด้วยโอ้โหยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ ดาวที่มาอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยก็คือมาให้เงิน ให้จากอะไรให้จากตัวเอง ตัวเองหามานะตัวเองไปหางาน ให้จากความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองก็เช่นตำแหน่งหน้าที่เงินเดือนขึ้นตำแหน่งขึ้น ความเจริญเติบโตความก้าวหน้ารุ่งเรืองของชีวิตมันดีขึ้นเงินมันก็มากขึ้น อาทิตย์คือโชคลาภก็โชคลาภมันก็มาให้เงินเนี่ยดาวพวกนี้3ดวงคือมาให้เงินครับ ทีนี้เงินน่ะเงินนี่ไงอังคารไปแล้วเงินมันเดินหน้าไปแล้วเห็นไหมได้เงินแล้วไปแล้ว <laughs> นะทีนี้พอไปแล้ว ก็ต้องตามกันสิครับเริ่มจะตามกันแล้ว นั่นก็คือ16ธันวาคมดาวพระอาทิตย์ครับโคจรเข้าสู่ราศีธนู ดาวอาทิตย์เป็นดาวโชคลาภครับ เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะภพที่11ของดวงชะตา ดาวอาทิตย์โคจรไปเจอกับดาวอังคารโชคลาภและการเงินไปอยู่ด้วยกันอันนี้ความหมายแบบนี้ถือว่าดี อยู่ในเรือนพฤหัสด้วยก็สวยงามตามท้องเรื่อง เพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวคู่มิตรกับดาวพฤหัสอังคารเป็นคู่สมพลกับดาวพฤหัส แต่ตรงนี้ก็ต้องบอกไว้นิดนึงว่า มันดีครับ แต่มันก็มีจุดที่ต้องระมัดระวัง ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ใช่ไหมอาทิตย์กับอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูกันฉะนั้นเวลาเจอกันต้องมีการแตกหักใช้คำนี้ได้เลยนะ แตกหักทะเลาะเบาะแว้งมันไม่ใช่แค่ทะเลาะกันธรรมดาครับ มันเป็นคู่เขาเรียกว่า ลงไม้ลงมือ ตรงนี้ถ้าจะตีตาม ภพเรือนเนี่ยก็คือโชคลาภกับเงินทองเนี่ย มันต้องการบริหารจัดการ คือมันได้มามันได้แต่มันได้มาแล้วมันมีปัญหาและทีนี้ดาวอังคารเนี่ยมันไปเกี่ยวพันกับปัตตนิคู่ครองด้วย โชคลาภความสำเร็จอาจจะ ขัดแย้งกับ คู่ครองหรือหุ้นส่วน ไม่ลงตัวเข้าใจไหม เช่นคุณทำธุรกิจมีหุ้นส่วนมีคู่ค้า ได้โชคลาภได้ความสำเร็จมา มันมีความขัดแย้งกันแล้ว เข้าใจไหมมันมีความขัดแย้งกันแล้วว่าผลประโยชน์จะจัดยังไงให้ลงตัว นี่คือข้อที่หนึ่งที่ตั้งข้อสังเกตไว้ เข้าใจไหมความสำเร็จที่ได้มาเนี่ย ใครจะเอาความดีความชอบเนี่ยมันอาจจะต้องมานั่งเคลียร์กันนะเข้าใจไหม อาจจะเกิดกับคู่ครองก็ได้คนรักสามีภรรยาก็ได้อาจจะเกิดกับหุ้นส่วนคู่ค้าก็ได้เพราะคำว่าคู่หรือปัตตานีคือคู่ทุกอย่างในชีวิต ฉะนั้นก็ ตรงนี้ก็คือต้องจัดสรรผลประโยชน์ให้ลงตัวนะครับเพราะว่า มันทะเลาะกันแน่คู่นี้คือคู่เขาเรียกว่าคู่ศัตรูอันดับหนึ่ง คือเจอกันไม่ได้เลยเจอกันก็คือแตกหัก แล้วถึงขั้นเลือดตกยางออกด้วยแต่ไม่ได้หมายความว่า มีเรื่องกันจะต้องลงไม้ลงมือกันนะ ก็อย่าให้ถึงขั้นนั้นเข้าใจไหมแต่มันเป็นคู่แตกหัก และอีกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นคู่อุบัติเหตุด้วยฉะนั้น เดินทางต้องระมัดระวัง นะครับขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ขับรถขับลา ระมัดระวัง ประกันรถ ประกันวินาศภัยประกันชีวิตเนี่ยมีติดไม้ติดมือบ้างต่อประกันหรือยังรถ ใช่ไหม คำว่าอุบัติเหตุเกิดได้หลายแบบ เกิดกับแค่ทรัพย์สิน ก็มันก็ต้องมีเรื่องประกันเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถ้าเกิดกับเรื่องของร่างกายของเราเนี่ยชีวิตของเราเนี่ย อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง หรือบางทีมันก็อาจจะแค่เกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับเลือดตกยางออก เดิน ของหล่นใส่หัวเดินไปเตะนู่นเตะนี่ มี รอยถลอกมีเล็บฉีกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม เกิดได้ทั้งนั้น วันนี้นึกครึ้มเข้าครัวทำกับข้าวมีดบาดอะไรอย่างเงี้ย ของหล่นใส่หัวของลวกพอง กระทะอะไรอย่างเงี้ยกงแก๊สไฟเฟย ระมัดระวังอุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นได้ตั้งแต่เลเวลเล็กๆจนถึงเลเวลใหญ่ๆนะครับฉะนั้นต้องระวังระวังนิดนึงนะครับแต่คิดว่า คือไม่อยากจะบอกว่ามันไม่น่ารุนแรงเพียงแต่ว่า ให้ระวังไว้ละกัน ที่บอกไม่น่ารุนแรงเพราะว่ามันเกิดในเรือนพฤหัสนะ เข้าใจไหมมันยังโอเค นะถ้าไปเจอกันที่อื่นอย่างเงี้ยนะ เละบอกได้เลยว่าเละนะถ้าอาทิตย์กับอังคารไปเจอกันในมังกรอย่างเงี้ยหรือเจอกันในกุมอย่างเงี้ยนะ หรือเจอกันในเมษนะ เละบอกเลยนะครับเพราะมันเป็นธาตุลมธาตุไฟธาตุดินพวกนี้อันนี้เจอกันในธาตุไฟแต่เป็นธาตุไฟอ่อนๆอังคารธาตุลมอาทิตย์ธาตุไฟธนูธาตุไฟแต่เป็นธาตุไฟอ่อนๆไฟแบบปลายธาตุ แล้วก็เป็นเรือนของพฤหัส ก็คือการแก้ปัญหางั้นมันไม่ได้รุนแรงอ่ะแต่ว่า อย่าไปคือพูดเพื่อให้ไม่ให้ใจเสีย แต่ ต้องระมัดระวังนะครับ อย่างที่บอกอะรถคุณประกันเช็คขาดหรือยังภาษี ใช่ไหม รถเสีย กลางทางไอ้อย่างนี้ก็ต้องดูแลเรื่องสภาพตรวจสภาพนะเช็ครถเช็คลากันให้ดีแล้วกัน นะครับหรือถ้าเกิดเป็นเลือดตกยางออกเล็กๆน้อยๆอะไรลักษณะอย่างนี้ที่กล่าวมาก็ถือว่าฟาดเคราะห์ นะครับ เข็มตรงเข็มตำมีดบงมีดบาดอะไรเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะแต่อาทิตย์กับอังคารเนี่ยให้ระมัดระวังส่วนศีรษะกับส่วนเท้า นะครับมีโอกาสนะจ๊ะอ่ะ แป๊บเดียว16ธันวาใช่ไหม พอ22ธันวาก็ประมาณ6วันดาวศุกร์ก็จะโคจรเข้ามาร่วมเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้ามาร่วมไอ้ความเป็น คู่แตกหักก็ จบลงได้เพราะดาวศุกร์นั้นไซส์คือดาวคู่มิตรกับดาวอังคาร ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา ดาวศุกร์นั้นก็เป็นคู่สมพลกับดาวอาทิตย์ ฉะนั้นดาวศุกร์จึงเป็นตัวกลางในการที่จะมาเจอกัน ใครมีเบอร์โทรศัพท์หรือเลขอะไรอย่างนี้นะมีเลข1เลข3บ้านเลขที่อย่างเงี้ยหรือทะเบียนรถนะหรือเบอร์โทรที่เป็น1กับ3 3 1ติดกันเนี่ยนะ ถ้าเปลี่ยนเบอร์ได้ก็เอาเนี่ยดาวศุกร์เข้ามาคั่นกลาง นะหรือบ้านเลขที่อะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยเอาเลข6นะเอาเลข6หรือเลข5เนี่ยตัวเล็กๆมาคั่นไว้หน่อยนึง อย่าให้1กับ3มันอยู่ด้วยกัน มันร้อนใช่ไหมมันร้อน ฉะนั้นเราระมัดระวังนิดหนึ่งนะจ๊ะเนี่ยนั้นดาวศุกร์ช่วยได้และดาวศุกร์เนี่ยคือดาวใครอะดาวประจำตัวของคุณไง ดาวศุกร์เข้ามาอยู่ในราศีธนูเนี่ยมีมาตรฐานสำคัญคือมหาจักรครับ มหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่ กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉงเฉงนี่ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรง ยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ นะ เป็นไง มหาจักรแปลว่าตัวคุณยิ่งใหญ่ และดาวศุกร์เนี่ยโคจรเข้าไปสู่ในภพที่3ของดวงชะตาก็ได้เกณฑ์นอกจากเป็นตำแหน่งมาตรฐานมหาจักรแล้ว ยังได้ปทุมเกณฑ์ครับ เกณฑ์แห่งชื่อเสียง และภพที่3ก็ภพของชื่อเสียงความสำเร็จภพของสังคม ฉะนั้นก็ดูดีเลยนะ อันหนึ่งจันทร์เป็น11แท้แก่ลักษณ์พฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยศุกร์3เนี่ย1 2 3เนี่ย จักเจริญยิ่งยศแห่เห็นไหมและยังได้มาตรฐานมหาจักรด้วยก็ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่ งานการความสำเร็จความมุ่งหวังตั้งใจก็โดดเด่น และนี่ก็เป็นคู่โชคเทวฤทธิ์ครับ3ดวงนี้เห็นไหม1กับ3อย่างเดียวไม่ดีอาทิตย์กับอังคารเนี่ยอาทิตย์ผิดอังคาร เข้าใจไหม โอ้โหจันทร์อยู่ใกล้ๆด้วยพฤหัสด้วยนะ4ตัวละครมาครบเลยนะ อาทิตย์คือสามีจันทร์คือภรรยาอังคารคือชายชู้พฤหัสคือพ่อตา <laughs> เหมือนเรื่องจันทโคลบไหม เนี่ยนะนางโมลากับจันทโคลบเนี่ยเห็นไหม ไอ้โจรป่านี่คืออังคาร นะ จันทร์กับอังคารจึงเป็นคู่ชู้กัน คู่ชู้กัน อาทิตย์จับได้เป็นไงอาทิตย์กับอังคารอ้าวเป็นชู้กันเหรอ เป็นไงครับ ก็ชักดาบใส่กันเลยครับฟาดกันเนี่ยถึงได้บอกไง อังคาร เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นไม่ใช่โจรป่าธรรมดานะแต่เป็นวิทยาธรวิทยาธรคือพวกเซียนอ่ะ คือเป็นมนุษย์กึ่งเทพอ่ะมันเหาะได้ อังคารก็เหาะหนีพระอาทิตย์ก็เลยเอาดาบเขวี้ยงไปฟันขาดาวอังคาร อังคารก็เขวี้ยงดาบลงมาโดนหัวดาวอาทิตย์ถึงได้เป็นเหตุผลไงว่าอาทิตย์กับอังคารเจอกันจะเกิดอุบัติเหตุบริเวณศีรษะและหัวเอ้ยศีรษะและหัวอันเดียวกันศีรษะและเท้า ต่างคนต่างบาดเจ็บ แลกกันน่ะ ตัวต่อตัว เข้าใจไหม ดาบต่อดาบอะ ฟันกันคนละทีเลยคนหนึ่งฟันที่ขาคนหนึ่งฟันที่หัว ใช่ไหมอยู่ที่ว่าจะโดนอะไร เนี่ยแล้วดูดิพฤหัสกับจันทร์ก็เล็งกันด้วยเนี่ยเห็นไหมอันนี้ตัวดีเลยเนี่ยนางจันทร์เนี่ยนะอันนี้พ่อตาพฤหัส เนี่ย พระพฤหัสก็เลยเป็นมิตรกับดาวอะไรดาวอาทิตย์ไง เห็นไหม ลูกเขยกับพ่อตา แต่พฤหัสเองก็แอบ ไอ้นี่ก็เท่เว้ยไอ้นี่ก็ใช้ได้ก็เป็นคู่สมพลกับดาวอังคาร <laughs> นะพอดาวศุกร์เข้ามาเป็นไง ได้เลยเคลียร์กัน อาทิตย์อังคารคงเล็งศุกร์และสุริยาเนี่ยเขาเรียกว่าคู่โชคเทวฤทธิ์ นะ โชคใหญ่ครับ เนี่ยอาทิตย์อังคารศุกร์อยู่ด้วยกันเนี่ยมีโชคใหญ่และเป็นภพที่ดีและดาวได้ตำแหน่งดีสวย และ สิ่งที่ทุกคนรอคอย มาแล้วครับดาวพฤหัสบดีโคจรย้อนกลับไปอยู่ที่ราศีมิถุนอีกครั้งคราวนี้เกิดฟังก์ชันอะไร ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเข้าภพสุภะเจริญรุ่งเรือง เห็นไหม ตัวคุณก็ก้าวหน้าดาวพฤหัสนั้นหนาก็เข้าสู่จุดเจริญรุ่งเรืองอีกรอบ เดินทางไกลก็ได้ ความเจริญไปเรียนต่อไปทำงานต่อต่างประเทศ หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยมันสุภะ ความเป็นมงคล และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น ดาวพฤหัสอยู่ที่ราศีมิถุนดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีธนูดาวอาทิตย์เล็งดาวพฤหัสดาวพฤหัสเพ็ญ เนี่ยเนี่ยตรงกลางเนี่ยคือโลกเนี่ยจักรราศีเนี่ยคือย่อจักรวาลลงมาในกระดาษแผ่นเดียวในวงกลมเนี่ย ตรงกลางคือโลกมนุษย์ เห็นไหมตรงกลางคือโลกมนุษย์ พระอาทิตย์ส่องไปฝั่งเนี้ยนะนึกภาพตามนะฝั่งเนี้ยก็จะเป็นกลางวัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นกลางวันเห็นไหม ฝั่งนี้ก็จะเป็นกลางคืน ถูกไหม ฝั่งที่อยู่ซีกโลกกลางคืนเนี่ย เห็นไหมมีดาวอะไรอยู่ดาวพฤหัส ฝั่งกลางคืนก็จะเห็นดาวพฤหัสลอยอยู่บนท้องฟ้าสว่างอยู่บนท้องฟ้า เห็นดาวจันทร์ไหม กลางคืนเห็นดาวพระจันทร์ไหมไม่เห็นครับเพราะอะไรพระจันทร์อยู่ตรงนี้ เนี่ยข้างขึ้นแค่ขึ้นหนึ่งค่ำขึ้นสองค่ำเอง นะครับ เห็นไหมข้างขึ้นขึ้นก็จริงแต่ขึ้นหนึ่งค่ำขึ้นสองค่ำพระจันทร์เสี้ยวแรก <laughs> พระจันทร์เห็นเสี้ยวเล็กๆเท่านั้นแหละ นะครับ เนี่ยเพราะมันอยู่กับดาวอาทิตย์ หรือพระจันทร์ยังไม่ขึ้นเลยก็ได้นะแต่เห็นดาวพฤหัสแล้วเพราะอยู่ตรงข้ามแล้วเนี่ยฝั่งกลางคืนนี่ฝั่งกลางวันเห็นไหมพระอาทิตย์ส่องฝั่งกลางวัน และโลกก็หมุนไปโลกก็หมุนไป อ่ะ พฤหัสเพ็ญ นะเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยส่องแสงไปที่ดาวพฤหัสแล้วก็สะท้อนลงมา ให้ ฝั่งโลกฝั่งกลางคืนเวลาเราอยู่ฝั่งกลางคืนเนี่ยเราจะเห็นดาวพฤหัสส่องแสง ทีนี้ โชคเทวฤทธิ์ เข้าเรื่องเลยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว26 ธันวาดาวพุธก็ย้ายเข้ามาด้วยนะจำไว้นะตำแหน่งนี้แล้วผมจะไปทำนายกันตอนสิ้นเดือนเลยเพราะ ดวงสุดท้ายคือดาวพุธ26 ธันวา นี่คือดาว สมผุดณวันที่31 ธันวาคม 2568 ณ เวลา 24 นาฬิกาครับก็คือ 5 4 3 2 1 สวัสดีปีใหม่ Happy New Year นั่นแหละ ตำแหน่งดาวคือตรงอย่างนี้เลยสตาร์ฟไว้ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะโชคเทวฤทธิ์เป็นยังไง อันหนึ่งจะดูโชคใหญ่ ในชันษา โชคใหญ่ในชันษา พระราหูต้ององค์พระเสารา พระสุริยาต้องครูเป็นคู่คงโอ้โหสองคู่ครับ เสาและอสุราท่านว่าไว้จะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ ปีไหนปีนี้ เดือนไหนก็เดือนนี้ครับเนี่ยดาวอาทิตย์เล็งพฤหัสเนี่ยก็คือเดือนนี้ คือเสาราหูเนี่ยมัน2 ปีครึ่ง2 ปีกว่าจะเจอกันเนี่ย ระยะที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยประมาณปี2 ปีใช่ไหมฉะนั้นปีนั้นน่ะก็คือปีนี้ แต่เดือนไหนก็คือเดือนนี้เพราะดาวอาทิตย์เนี่ย1 เดือนย้ายทีต้องย้ายมาเจอกับดาวพฤหัสซึ่งเจอกันแล้วครับเนี่ยอาทิตย์กับพฤหัสเล็งกัน อังคารคงเล็งศุกร์และสุริยาก็อาทิตย์ อังคารศุกร์สุริยาเนี่ยอยู่ด้วยกัน เล็งกับกุมเนี่ยเหมือนกันคืออยู่ด้วยกันหรือเล็งกันอย่างเงี้ยถือว่าได้ตำแหน่งเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นนี่2 คู่3 คู่เลยนะ ราหูกับเสาร์ อาทิตย์พฤหัสอาทิตย์ศุกร์อังคาร3 คู่แล้ว คือได้คู่ใดคู่หนึ่ง ก็ถือว่าได้โชคแล้ว อันนี้ได้3 คู่แล้วอ่ะ มันต้องโดนทั้งคู่อ่ะถูกไหม ยังไม่หมดเลย พระสุริยาต้องครูเป็นคู่คงใช่ไหมยังมีพฤหัสเล็งองค์พระพุทธา ก็คือดาวพฤหัสเล็งพุธ พุธเล็งจันทราโชคอุดมพระจันทร์เนี่ย31 ธันวาตอนเที่ยงคืนยังอยู่ละยังอยู่ตนอยู่นะ ยังอยู่ตนอยู่นะเอ้ยโทษทียังอยู่ที่พฤษภอยู่นะยังไม่มา ประมาณวันที่2ผมดูปฏิทินแล้ว นะประมาณวันที่2 มกรา ดาวพระจันทร์เนี่ยจะเข้าสู่ราศีมิถุน 8:24ของวันที่22เอ้ยของวันที่2มกราจะเข้าตรงนี้ ทำให้ดู เนี่ย2มกราแล้วกัน ถ่ายข้ามเดือนไปนิดนึงนะวันสองวันเพราะฟังก์ชันมันสวย พฤหัสเล็งองค์พระพุทธาพุธเล็งจันทราโชคอุดม ครบไหม ครบ เรียกว่าลากทั้งบททั้งกร มาครบทุกคู่อ่ะแทบจะครบทุกคู่ มันยังมีอังคารราหูด้วยแต่มันจะไม่เจอกันแล้วล่ะ นะ อีกนานกว่าจะเจอกันนะอีกประมาณ 3-4 เดือนก็จะเจอกันแล้วมัน อังคารมาเจอราหู ดาวดวงอื่นมันก็หายไปหมดแล้วฟังก์ชันมันก็หายไปหมดแล้ว ใช่ไหมเสาร์กับราหูก็จะไม่อยู่ด้วยกันแล้ว เสาร์เนี่ยจะไปเดือนกุมภาแล้ว อังคารเนี่ยกว่าจะไปเจอราหูนี่ก็ มีนามั้ง ฉะนั้นมันไม่เจอกันแล้วฉะนั้นเนี่ยแค่นี้ก็สุดๆแล้วครับ เสาร์ราหู อังคาร ศุกร์อาทิตย์อาทิตย์เล็งพฤหัสพฤหัสเล็งพุธพุธเล็งจันทร์โอ้โหคุณดูฟังก์ชันนี้ดิ คือเขาให้โจทย์ไง อันนี้เขาเรียกว่าเกณฑ์ ดาวมันต้องได้ตามนี้มันถึงจะได้โชคเทวฤทธิ์ แล้วคู่ใดคู่หนึ่งมันก็ได้แล้วอันนี้มันได้ 4-5 คู่อ่ะคุณมันต้องโดนสักคู่แล้ววะฮะตุลเว้ยนะ เอาสักทีอ่ะนะสิ้นเดือนธันวาเนี่ยปีใหม่แล้วเนี่ยอยากได้อะไรคิดหวังดังใจอะไรก็ขอเทวดาแล้วกันและช่วงนี้เทวดารักเทวดาโปรดปรานครับลัคนาราศีตุล เพราะดาวพระเกตเล็งลัคนาเนี่ย ชัดเจนสวยงาม เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา จิตวิญญาณทั้งหลายเนี่ยเล็งมาตรงนี้เลยเล็งมาตรงนี้เลยเต็มเต็ม โดนแน่ <laughs> เทวดาให้โชคแน่ๆ แล้วก็ได้ดวงตรีโกณธาตุลมด้วยเห็นไหม คือชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบ เปลี่ยนไปเลยอ่ะแต่จะมีการแบบขยับขยาย เคลื่อนย้ายเดินทาง มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศหรือเดินทางไปเรียนไปสัมมนาไป เที่ยวอ่ะแน่ๆได้ไปต่างประเทศมีโอกาส นะครับ เนี่ยเพราะหนึ่งมันได้รูปดวงตรีโกณธาตุลม แล้วมันก็เป็นดาวสำคัญทั้งนั้นเลยและดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในมุมของการเดินทางด้วยสหัชชะแปลว่าเดินทางเหมือนกัน นะครับ อ่ะใครที่มี plan เที่ยว plan อะไรก็ขอให้สมหวังดั่งใจนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่ง ถูกอกถูกใจคำทำนายก็เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้นะครับเดี๋ยว จบเซสชั่นเดือนธันวาเนี่ยผมก็จะนำเงินส่วนหนึ่งที่เลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟนะก็ไปช่วยกันบริจาคภาคใต้นะหาดใหญ่กันสักหน่อยนะมีลูกศิษย์ อยู่ภาคใต้เหมือนกันนะเดี๋ยวก็จะไปช่วยเขานะแล้วก็เป็น เอาว่าเป็น นักการเมืองท้องถิ่นสำคัญที่นั่นด้วยนะ <laughs> ก็ต้องช่วยเขาหน่อยนะโอเคยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะจ๊ะ ดวงชะตาเดือนธันวาคม 2568 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อาจารย์ตั๋งดวงปังสิบทิศนะครับลัคนาราศีตุลครับรวยด้วยโชคเทวฤทธิ์นะครับเทวดา แสดงฤทธิ์ดลบันดาลให้ขอให้โชคดีสมหวังดั่งใจเฮงปังรวยคลิปนี้สวัสดีครับ